ในวันที่ฟ้าหม่นเศร้า ผมเดินทางสู่สถานที่ที่ใครๆส่วนใหญ่ไม่ค่อยให้ความสนใจ ทั้งๆที่อยู่ติดกับถนนใหญ่เป็นเส้นทางหลักที่ทอดยาวเชื่อมระหว่างเส้นทางตำบลฉลุงและอำเภอละงู สถานที่สุดแสนจะเงียบเหงา แต่สร้างความประทับใจเมื่อครั้งเยาว์วัย ในสมัยที่ยังไม่มีสถานที่ท่องเที่ยวหรือร้านคาเฟ่สวยงามเหมือนกับปัจจุบันนี้ ผมรู้จักสถานที่แห่งนี้ในชื่อของนกน้ำ ก็เพิ่งมารู้เมื่อไม่นานมานี้เอง ว่าชื่อจริงๆนั้นคือเขตห้ามล่าสัตว์ป่าหนองปลักพญาและเขาระยาบังสา ในความดูแลของกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืช ในปัจจุบันที่ทุกอย่างรวดเร็วจนบางขณะเราแทบจำไม่ได้ว่ามีอะไรลอดผ่านสายตาเราบ้าง ผมมักจะใช้สถานที่แห่งนี้หลบมาพักใจ ในวันที่เจอกับปัญหาถาโถมเข้ามาในชีวิต เพื่อปล่อยให้ทิวเขาที่ตั้งตระหง่านเย้ยฟ้าและท้าฝนตั้งแต่อดีตถึงปัจจุบันช่วยบรรเทาความอ่อนล้าที่เกิดขึ้นภายในจิตใจ จนวันนี้ผมมีอีก2ชีวิตที่มีความหมาย ร่วมเดินทางมายังสถานที่แห่งนี้ ต้องขอขอบคุณกิจกรรมดีๆจากอสมทสตูลที่ทำให้ผมได้มีโอกาสบอกเล่าถึงความรู้สึกให้กับสถานที่แห่งนี้ เพราะบางครั้งสถานที่ที่ติดตาตรึงใจ ก็ไม่จำเป็นต้องสวยงามหรือเป็นที่นิยม ขอเพียงแค่สถานที่นั้นช่วยเยียวยาความรู้สึกในวันที่อ่อนล้า บางทีสถานที่แห่งนี้อาจจะอยู่ในใจของใครหลายคนเหมือนกับอยู่ในใจของผมเหมือนกัน